ตกปลาแพลูกหมูเขื่อนศรี ปลากินจัด2 วันงัดกันเป็นร้อย บรรยากาศดีมีปลามาก จะมาพักผ่อนตกปลาหรือมากันแบบครอบครัวมาที่นี่ไม่ผิดหวัง
คุณวันนะคะ
มีเพื่อนๆถามมาแพนี้ ดียังไง ทำไมมาหลายครั้งยังไม่เบื่อเลย วันนี้ก็ได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเพราะไม่มีเวลาว่างกันเลย ลองชมดูครับว่าบรรยากาศที่นี่ดียังไงทำไมถึงมีปลามาก แพลูกหมูเขื่อนศรีนครินทร์ อยู่ที่ตำบลแม่กระบุงอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี การเดินทางจำง่ายๆจากจุดเริ่มต้น เริ่มจากน้ำตกเอราวัณ เข้าที่น้ำตกเอราวัณไปตามทางที่จะไป ห้วยแม่ขมิ้น จากตลาดเอราวัณไปประมาณ20กว่ากิโล ที่วัดได้22กิโล ทางเข้ามีป้ายบอกทาง จากตัวเมืองกาญจนบุรีถึงแพลูกหมูก็อยู่ประมาณ90กิโล สภาพทางภูมิศาสตร์เหมาะมาก กับการมาพักผ่อนตกปลา พื้นที่เปรียบเสมือนอ่าวใหญ่ ซึ่งแยกตัวออกมาจากอ่างเก็บน้ำ มีเนื้อที่น้ำประมาณ 3,000 ไร่ มีเขาสูงล้อมรอบอ่าง ทำให้ ลมเย็นสบายและไม่มีลมแรงมาก แม้แต่พื้นน้ำก็จะไม่มีคลื่นแรงมากเพราะอยู่ในสภาพอ่าว จึงทำให้มีปลามาอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากในจุดนี้ และอีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือปากอ่าวของแพลูกหมูนี้ ซึ่งเป็นที่หากินของปลากระสูบจำนวนมาก เพราะปลาเล็กที่จะหลบคลื่นน้ำแรงจากอ่าวใหญ่ ก็จะหลบเข้ามาในเส้นทางนี้ จึงทำให้เหมาะมากสำหรับท่านที่ชอบล่าปลากระสูบ ด้วยการเช่าเหมาเรือไปยังจุดนี้ และไปยืนตกในช่วงเวลาโผเพ รับรองไม่ผิดหวังแน่ปลากระสูบเยอะมากครับ เล่ามาถึงตอนนี้เพื่อนๆสายเหยื่อปลอมคงนึกคันมือคันไม้กันบ้างแล้วสิครับ ก็เพลิดเพลินดีครับ แค่เหยื่อสปูตัวเดียวก็สามารถตกปลาได้หลายตัวเลย จากการบอกเล่าของเจ้าของพื้นที่ ในอ่าวแห่งนี้ก็จะมีการปล่อยปลาอยู่เป็นประจำ เราสามารถมาพักผ่อนมาตกปลา หรือมาเล่นน้ำที่นี่เขาก็มีแพเปียกให้เล่นน้ำเป็นพื้นที่ที่ลาดเอียงไปเรื่อยๆไม่ลึกมาก เล่ามาถึงตอนนี้เพื่อนๆคงเข้าใจว่าทำไมมาที่นี่บ่อยมาก เราไปดู การตกปลากันเลยดีกว่า
โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วดู
สองตัว
เฮ้ย ปลานิลน่ะปลานิลน่ะ
ปลานิลเหรอ
แถวนี้บอกมีปลานิลน่ะดูไรนี่ดูไรนี่เออ
โอ้ย
นี่ โห มาแล้ว
เฮ้ยมีตาข่ายไหม
มาได้แล้วค่ะ ทางขวา มาจับ ซื้อรางวัลค่ะ
ปลานิล
หมุนเลย หมุนอีกหมุนอีก โอเค ยกมาโชว์กล้อง
ดูมือดูมือดิ ตรงนี้นิ่ง
อย่าล้นไม่ได้ ดึงแบบล้นไม่ได้โอ้โหดึงเอาดึงเอา
ตัวใหญ่ไม่ได้
มัน ตัวใหญ่มันรุดหมดอ่ะ
ใจเย็นๆ
เขายังไม่เจอปลากระชากขาด แล้วมันจะมีความเสียดายเห็นหัวเบ้อเร่อเลยนะแต่เอาไปซะแล้ว เนี่ยช่วงเนี้ยเราช้าเพื่ออะไร เพื่อให้มันเหนื่อย สายเอ็นยาวมันจะดึงไปแล้วมันก็จะเหนื่อย พอสักเดี๋ยวมันจะหมดแรงคราวนี้เราเอาขึ้นง่ายเลยแต่เราเอากำลังเอาขึ้นอีตอนที่มันแรงอ่ะ ไม่ไหวขาดหมด อยู่กัดแล้ว
โอ้โหไซส์ได้เนี่ย
เห็นไหมหลุดแล้วหลุดแล้ว
ปลาอะไรเนี่ย
เอาโอ้โหมันกินกันไม่หยุดเลย อ้าว แรง
ค่อยๆอยากสมบูรณ์แบบ
ไม่รู้จักเลย <laughs> สวยแต่เลย ไม่รู้อ่ะก็เรียกรวมๆปลาตะเพียนนะ
โอ้ย
โอ้ตัวนี้สวยนะ
โคตัวที่สอง
ปลาอะไรอ่ะ
โคตัวที่สองครับ
แล้วตกได้ปลานิลด้วย
สวยสวยสวยงาม
เอาหนุน
เอายัดเข้าไป แล้วก็จะออกทะลุปาก นินเหรอ ถ้าเอามือแหย่เข้าไป
แจ็คเป็นคาวบอย
อะไรจะขนาดนี้
แจ็คเป็นคาวบอย
เห็นไหมเห็นไหม
แจ็คเป็นคาวบอย แจ็คเป็นคาวบอย แจ็คเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
เป็นตัวใหญ่ที่สุดทำให้ตัวอื่นมันเล็กเลยอะ
แจ็คมาถึงร้องโอ้ my god เจ้าหญิงคุณคงจำไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอด
ผมว่ายน้ำไม่เป็น
กอยยิ้มหัวเราะสะใจเจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจไล่คาวบอยหนุ่มรีบกลับไปแจ็คเดินกลับพร้อมความปลาชัยแจ็คเรียนว่ายน้ำ20
เก็บหอยครับเก็บหอย
ปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยมั่วยิ้มยินดี
คุณพระช่วยแจ็คช่วยด้วยกากอยยังรังควานอามวยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยยังอยู่กลางลำห้วย
หอยก็เก็บ
แจ็คเป็นคาวบอย แจ็คเป็นคาวบอย
ปลานะไม่เท่าไหร่แต่หอยใหญ่มากนะเธอ
แจ็คเป็นคาวบอย
แน่นอนช็อตนี้แน่นอน
เป็นคาวบอย แจ็คเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกลางกอย
อุ้ย ตกใจเลย โอ้บรรยากาศ ฟินมากเลยอะ
ทำหอยอยู่
แจ็คมาถึงร้องโอ้ my god เจ้าหญิงคุณคงจำไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอด
ไหวไหมนะ
ผมว่ายน้ำไม่เป็น
ก็ยิ้มหัวเราะสะใจเจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจไล่คาวบอยหนุ่มรีบกลับไปแจ็คเดินกลับพร้อมความปลาชัยแจ็คเรียนว่ายน้ำ20 ปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าที